ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับต้าบาร์เบอร์นะครับ แล้ววันนี้เราจะตัด รองทรงสูงสไตล์ fade นะครับ หรือว่า high fade นั่นเองนะครับ สำหรับทรงนี้นะครับ ถ้าคุณชอบสไตล์ของการตัดผมแบบต้าบาร์เบอร์อย่าลืมกดติดตามไว้ให้กับต้าบาร์เบอร์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าบาร์เบอร์ด้วยนะครับ และสำหรับขั้นตอน แบ่งผมด้านบนไว้นะครับ หวีจัดทรงให้เข้าทรงและก็แบ่งผมด้านบนไว้นะครับ จากนั้นผมจะใช้ตัว kemei หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ขึ้นทรงนะครับ เปิดทรงก่อนเลยนะ ด้วยเบอร์สองนั่นเองนะครับ การเปิดทรงนะครับ สไตล์เฟดแล้วก็เปิดขึ้นไปสูง เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมแนวเฟดของเราเนี่ย แนวทรงของเราเราจะขึ้นไปที่ประมาณ ใบหูบนนะครับ ไถให้แนบนะครับ ฟันรองให้แนบศีรษะลูกค้าทุกครั้ง เวลาขึ้นทรงนะครับ ฝั่งนี้นะครับแนวเส้นก็ควรจะเป็นแนวเดียวกันกับ ฝั่งขวานะครับ ทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันนะครับเพื่อนๆ จากนั้นผมจะขึ้น แนวเฟดนะครับ ด้วยเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ก็คือการปรับฟันนะครับ ปรับคันโยกลงมา ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะ ถ้าเราต้องการเฟดที่ไม่สูงมากนะครับ แนวเฟดก็จะอยู่ประมาณกลางใบหู แต่ถ้าเราต้องการ การเฟดสไตล์ที่มันสูงมากนะครับ แนวเฟดก็จะอยู่ประมาณ ใบหูบนนะครับ และก็ด้านข้างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณกลางศีรษะนะครับ แนวเฟดก็จะขึ้นแบบเดียวกันกับฐานทรง ที่เป็นรองทรงต่ำกลางสูงเลยนะครับเพื่อนๆใช้แนวเดียวกันนะครับ จากนั้นปรับคันโยกขึ้นมานะครับ และก็ไถ ตีนผมนะ อ่า ขึ้นไปกึ่งกลางของแนวเฟดนั้นเพื่อนนะ และเราก็จะเก็บนะครับด้วยตัวกันขอบ ด้านล่างเนี่ยทรงผมที่เราเหลือไว้ด้านล่างนะเราจะเก็บด้วยตัวกันขอบ หรือว่าใครอยากให้มันเนียนขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะกันด้วยมีดโกนก็ได้นะครับสำหรับผมด้านล่างที่เราเหลือไว้นะครับ นะครับเมื่อเราทำด้านล่างเรียบร้อยไล่ด้านล่างเรียบร้อย ต่อมานะครับ ผมจะใช้เบอร์ไถขึ้นไปนะครับกึ่งกลางของเบอร์สองนะ เวลาไถทุกครั้งไถให้แนบนะแล้วก็ ลงน้ำหนักการกดเล็กน้อยนะครับจากนั้นเนี่ย ไถขึ้นไปกึ่งกลางของเบอร์สองแล้วก็เผยนะเพื่อนนะ เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกมานะครับ เวลาที่เรากินเส้นผมเราใช้มุม นะครับ การเฟดแต่ละเส้นผมเนี่ยไม่เหมือนกันนะ นี่อย่างเส้นผมแบบเนี้ยออกจะไปทางเส้นผมชี้เส้นผมแข็ง นะครับและสีไม่เสมอกันแบบเนี้ย เรายิ่งต้องไถให้มันแนบนะครับฟันรองจะต้องแนบและลงน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพื่อให้การเฟดหรือว่าการกินเส้นผมเนี่ยมันได้เท่าๆกันนะครับเงาถึงจะออกมาแบบสวย เท่ากันทั้งหัวนะเพื่อนนะ และเคล็ดลับนะครับก็คือ ผมจะใช้ แค่มุมนะ เวลาที่กินเส้นผมเนี่ย ผมจะใช้แค่มุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายหรือมุมขวาเนี่ยถ้าเพื่อนๆกิน เส้นผม ฝั่งขวาเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้มุมปัตตาเลี่ยน มาแล้วเราก็ถ่ายขึ้นไปได้เลยนะครับ อ่า ถ่ายขึ้นไปสูงอีกได้เลยนะครับ เพื่อให้เงาเนี่ยสม่ำเสมอกันนะครับ แน่นอนว่าบางทีเราถ่ายแค่รอบเดียวเนี่ย ไม่มีทางที่จะทำให้เงาเนี่ยสวยงามนะ อืม เราก็ต้องมาถ่ายเก็บ ถ่ายย้ำๆนะ ถ่ายไปทีละแนวนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมจะทำด้านซ้ายนะ ทำด้านซ้ายก่อน ให้นวลให้เนียนนะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเราค่อยเดินแนวเส้นมาทีละสเต็ปเลย เห็นไหมครับ อ่า เราไม่ต้องทำแบบวนหรือว่าทำซ้ายทีขวาทีหลังทีนะครับ แต่ให้เราเดินเป็นแนวเส้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เราจะได้ไม่ทำงานวนนั่นเองนะ เราจะจบงานได้ไวนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะทำแบบภาพช้าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ปกติแล้วก็จะตัดเร็วนะครับกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ผิวหนังลูกค้าเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยการไถให้แนบศีรษะ ตรงไหนเนี่ยที่ยังมีเส้นผมที่ขาดไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ก็ถ่ายย้ำๆเข้าไปอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าเส้นผมแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า การถ่ายย้ำๆเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นผมด้วยนะ บางคนเส้นผมชี้นะก็จะถ่ายเยอะหน่อยนะ บางคนเส้นผมเส้นเล็กนะครับ อ่า ก็อาจจะถ่ายแบบเบาๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เพื่อนๆต้องไปใช้ประสบการณ์ในการฝึกนะครับ สำหรับนักเรียนช่างใหม่นะ เราก็จะมาไถอ่ะเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ เราก็จะใช้แค่มุมปัตตาเลี่ยนในการเก็บเส้นผมหรือการเก็บขอบนะครับ ที่เราเปิดฐานทรงเปิดแนวเฟดไว้นะครับสำคัญเลยนะครับ การเฟดก็คือไถให้แนบ ไถย้ำๆนะครับ ไถให้แนบ ไถย้ำๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเส้นผมลูกค้าก็ค่อนข้างชี้นะ แล้วก็มีเส้นผมเส้นใหญ่นะครับ เราก็จะ ไถเก็บ หลายรอบนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เก็บรายละเอียดกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ การเฟดเนี่ยก็ค่อนข้างที่ใช้เวลานะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราฝึกจนเป็นแล้วเนี่ย เราจะตัดผมได้ไวนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเมื่อเราสร้างฐานทรงเรียบร้อย ส่วนที่สองนะครับ ก็คือการตัดซอยด้านบนนะ อ่า สำหรับสไตล์ผม ผมจะซอยผมด้านหน้าก่อนเลยนะเพื่อน หา guideline ด้านหน้านะครับ พอเราหา guideline ด้านหน้าเรียบร้อย หวีดูนะครับ เข้าทรงไหม แล้วเราค่อยไล่ไปเป็นช่อนะครับ ใช้ ช่อกลางเป็น center นะครับ แล้วก็ ไล่ไปเป็นช่อๆนะครับ ตรงกลางแล้วก็ตัดแค่ตรงกลาง แล้วเอาช่อหน้าเป็น guideline เป็น center นะ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาฝั่งขวานะครับ เหมือนเดิมใช้ช่อหน้าเป็น guideline นะ แล้วก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละนะครับ เราวางกี่นิ้วนะ วางสามนิ้ว ก็วางสามนิ้วให้รอบศีรษะเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ แต่งทรงจัดทรงตามที่เราต้องการนะ เพื่อนอยากเซตทรงอะไรให้ลูกค้าเพื่อนๆก็ จัดเอาตามสะดวกตามสบายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปการตัดผมสอนตัดผมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ กดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์ทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ มาชี้แนะกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย